โดยส่วนตัวของของผมเนี่ยผมเทรดสั้นฮะเพื่อนๆแล้วก็เทรดทองคำเป็นหลักดังนั้นเนี่ย จุด take profit ของผมหรือจุด ที พี ผมจะประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดเท่านั้นแหละฮะเราไม่ได้ run trend ยาวขนาดนั้นนะครับ บางท่านก็เทรด run trend ยาวก็กินคำโตไปนะครับ จุดที่เราต้องคำนึงถึงก็คือจุด stop loss นะฮะเพื่อนๆฝากไว้เลยนะฮะไม่ว่าจะเทรดเก่งไม่เก่งยังไงก็ตามเนี่ยนะการปกป้องเงินลงทุนเนี่ยสำคัญนะครับดังนั้น take profit ไม่มีหรือ ที พี ไม่มีไม่เป็นไรฮะเราปิดมือได้ถ้าเราถูกเทรนนะเพื่อนๆนะ แต่ stop loss ไม่มีไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพื่อเป็นการปกป้องเงินลงทุนของเรานะครับ stop loss แค่ไหนยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน แล้วใช้ขนาด lot size ยังไงนะครับเรื่องของ money management สำคัญที่สุดเป็นหัวใจที่เราจะยืนอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับเราต้องอย่าเทรด over trade นะครับต้องมีการ money management แล้วการใช้ lot size ที่ถูกต้องการตั้ง stop loss ที่ถูกต้องนะครับฝากไว้ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จบวิธีการใช้สาม indicator แล้วนะครับแยกเป็นแต่ละ indicator ว่าเทรดยังไงเทรดจุดไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะ อัดให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการผสมสาม indicator ก่อนที่จะเข้าคำสั่ง นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ